สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นานาสาระพอดแคสต์ครับ ผมเจฟครับ
และดาด้าค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของสัตว์ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ แต่กลับมีประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งซ่อนอยู่เยอะเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง อูฐ สัตว์มหัศจรรย์แห่งประวัติศาสตร์ ที่เดินทางข้ามทวีปและกาลเวลา รู้ไหมครับว่า สัตว์ที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทรายเนี่ย จริง ๆ แล้วมีต้นกำเนิดที่น่าประหลาดใจมากๆเลย
จริงค่ะ คือเรื่องที่น่าทึ่งที่สุดเลยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องต้นกำเนิดของอูฐเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
จากหลักฐานฟอสซิลนะคะ เชื่อไหมคะว่าบรรพบุรุษอูฐจริง ๆ แล้ว ถือกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ
อเมริกาเหนือเลยเหรอครับ ไม่ใช่ตะวันออกกลางหรือแอฟริกา
ใช่ค่ะ แถวๆที่เป็นฮอลลีวูดทุกวันนี้แหละค่ะ เมื่อประมาณ 40-50 ล้านปีก่อนนู่นเลย
โห ไม่น่าเชื่อ แถมข้อมูลบอกว่าเคยมีอูฐยักษ์ดึกดำบรรพ์ด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ตัวใหญ่มาก สูงถึง 3.5 เมตรตรงหัวไหล่นะคะ แล้วก็หนัก อาจจะถึง 2,500 กิโลกรัมเลยค่ะ
ยักษ์ใหญ่เลยนะครับนั่น
ที่น่าสนใจคือพวกยุคแรก ๆ เนี่ย เหมือนจะปรับตัวกับอากาศหนาวได้ดีด้วยนะคะ
อ้าว ไม่ใช่สัตว์ทะเลทรายเหรอครับ
เขาสันนิษฐานว่าอาจจะมีหนอกสะสมไขมันเหมือนปัจจุบัน แต่ดวงตาอาจจะโตกว่า มองในที่มืดดี แล้วเท้าก็แบนกว้าง เหมาะกับการเดินบนหิมะด้วยซ้ำค่ะ
โห กลับตาลปัตรเลย แล้วมันมาเอเชียมาแอฟริกาได้ยังไงครับเนี่ย
อ๋อ พวกมันอพยพค่ะ ข้ามไปเอเชียผ่านตรงสะพานแผ่นดินที่เชื่อม阿拉สกากับรัสเซียสมัยก่อนนะคะ
อ๋อ ช่องแคบเบริง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกส่วนลงใต้ไปอเมริกาใต้ ผ่านตรงช่องแคบปานามา
แต่สุดท้ายก็สูญพันธุ์ไปจากอเมริกาเหนือซะงั้น
ใช่ค่ะ น่าเสียดายสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณหมื่นกว่าปีก่อนช่วงปลายยุคน้ำแข็งพอดี
แต่ก็มีญาติญาติหลงเหลืออยู่ทางอเมริกาใต้ใช่ไหมครับ พวกลาม่าอัลพาก้าอะไรพวกเนี้ย
ถูกต้องค่ะ พวกนั้นก็อยู่ในวงอูฐเหมือนกัน ส่วนอูฐที่เราคุ้นๆกันทุกวันนี้ก็มีสองสายพันธุ์หลักๆนะคะ
ครับ ก็คืออูฐโหนกเดียว หรืออูฐอาหรับ อันนี้เจอบ่อยในแอฟริกาตะวันออกกลาง และก็ที่แปลกคือออสเตรเลียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่ออสเตรเลียนี่น่าสนใจมากคือเขาเอาเข้าไปใช้งาน แล้วมันก็หลุดไปกลายเป็นสัตว์ป่าเยอะมากจนเป็นปัญหาเลยค่ะ รัฐบาลต้องคอยควบคุม
โห มีเรื่องแบบนี้ด้วย ส่วนอีกพันธุ์ก็อูฐสองโหนก
ค่ะ อันนั้นจะอยู่แถบเอเชียกลาง ทะเลทรายโกบีอะไรแบบนั้นนะคะ
ซึ่งความมหัศจรรย์จริง ๆ ของอูฐก็น่าจะเป็นเรื่องการปรับตัวให้อยู่ในทะเลทรายได้นี่แหละครับ
ที่สุดเลยค่ะ อย่างเรื่องหนอกเนี่ย
ครับ ที่คนชอบคิดว่าเก็บน้ำ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ ไม่ใช่เลย
อืม
มันคือไขมันล้วนๆเลยค่ะ
ไขมันก้อนใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ เป็นแหล่งพลังงานสำรองชั้นดี
อืม
แล้วพอร่างกายเผาผลาญไขมันเนี่ย มันก็จะได้น้ำออกมาด้วย
อ๋อ เป็นผลพลอยได้ เรียกว่าน้ำเมตาบอลิก
ถูกต้องค่ะทำให้มันเดินทางได้เป็น 10 วันเลยนะคะ โดยไม่ต้องดื่มน้ำจริง ๆ จัง
สุดยอด แล้วเท้าล่ะครับ เท้าก็ไม่เหมือนกีบ
ๆ ไม่ใช่กีบค่ะ เป็นเหมือนแผ่นหนังหนาๆ นุ่มๆ ช่วยกระจายน้ำหนักบนทรายไม่ให้จมง่ายๆ ค่ะ
อืม แล้วเรื่องทนขาดน้ำนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ ทนได้ถึง 25%ของน้ำหนักตัวเลยนะคะ คือสัตว์อื่นนี่แค่ 10-15%ก็แย่แล้ว
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
เคล็ดลับหนึ่งก็คือเซลล์เม็ดเลือดด่างรูปวงรีค่ะ พอขาดน้ำเลือดข้นขึ้น มันก็ยังไหลเวียนได้ดีอยู่
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
แล้วพอมันเจอแหล่งน้ำนะคะ ก็ดื่มได้ทีละเยอะมากๆ แบบ 200 ลิตร ในไม่กี่นาทีก็ยังได้ค่ะ
เหลือเชื่อเลยครับ แล้วพวกกันทรายนี่ก็เพียบเลยใช่ไหมครับ
ครบเครื่องค่ะ ขนตายาวหนาสองชั้น ขนในหู รูจมูกก็ปิดได้สนิทเลย
แม้แต่ปากก็ยังกินหนามได้
ใช่ค่ะ ริมฝีปากหนามาก กินพวกกระบองเพชรได้สบายๆเลยค่ะ
ระบบขับถ่ายก็สุดยอดเรื่องประหยัดน้ำ
ที่สุดเลยค่ะ ปัสสาวะเข้มข้นมาก มูลนี่แห้งสนิทจนเอาไปทำเชื้อเพลิงได้เลย
โอ้โห คือใช้ทุกหยาดหยดจริง ๆ ด้วยความสามารถขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยครับที่มันสำคัญกับมนุษย์มาก
ใช่ค่ะ คือถ้าไม่มีอูฐนี่ เส้นทางการค้าโบราณ อย่างเส้นทางสายไหมบางส่วน หรือโดยเฉพาะที่ข้ามทะเลทรายซาฮาราเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
สมกับฉายาเรือแห่งทะเลทรายจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ขนของ แต่ใช้เดินทาง ใช้สื่อสาร หรือแม้แต่รบในสมัยก่อน
ค่ะ อารยธรรมหลายแห่งก็ได้อานิสงส์จากความอึดของอูฐนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่แค่สัตว์ใช้งานนะคะ มันอยู่ในวิถีชีวิตเลย ทั้งนม ทั้งเนื้อ ทั้งขน
จากจุดเริ่มต้นที่แบบไม่น่าเชื่อในอเมริกาเหนือ เดินทางข้ามโลก ปรับตัวสุดขีด แล้วก็มามีบทบาทกับประวัติศาสตร์มนุษย์ เรื่องอูฐนี่มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ มันทำให้เราเห็นภาพใหญ่เลยนะคะว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน ทั้งธรณีวิทยา ชีววิทยา ประวัติศาสตร์ ลองคิดดูสิคะว่าถ้าบรรพบุรุษอูฐไม่ได้อพยพออกมาจากอเมริกาเหนือวันนั้น ประวัติศาสตร์โลกเก่าโดยเฉพาะแถบทะเลทรายอาจจะไม่เหมือนวันนี้เลยก็ได้นะคะ
นั่นสิครับ น่าคิดมากเลยครับ เอาละครับวันนี้ก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของอูฐกันไปพอสมควรเลย หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระพอดแคสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ